หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ที่เติมได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้งเกมมือถือหรือ Free Fire ออนไลน์ ก็สามารถมาเติมกันได้ที่จอห์นชาวไร่ ให้ทุกความสุขสนุกทุกการเติม อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับก็มาอยู่เกม NinoKuni Cross Worlds กันอีกเช่นเคย ซึ่งในวันนี้ผมจะมาเช็ค rate การสุ่มกาชาของเกมนี้นะครับว่า มันจะเกลือแกงหรือว่ามันจะเกลือฮิมาลัยนะฮะ <laughs> เกลือฮิมาลัยซึ่งในวันนี้เนี่ยผมเตรียมมา 100 ใบนะครับนี่ไปดูนะฮะ นี่ไง53 ใบนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์นะครับแล้วก็ Emergent นะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย61 ใบนะครับมันเกิน100 ใบนะประมาณเท่าไหร่นะ114 ใบนะครับรวมกันเป็น114 ใบนะฮะลองมาดูกันหน่อยสิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในการสุ่มของนะ <laughs> ซึ่งในการสุ่มเนี่ยนะครับเขาจะมีบอกอยู่นะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราได้100 แต้มเนี่ยเราจะการันตี4ดาวนะครับซึ่งในการใช้ตั๋วเนี่ยมันจะนับเป็น 0.5 คะแนนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้เพชรสุ่มเนี่ยมันจะนับเป็น1คะแนนต่อ1ครั้งนะครับก็หมายความว่าถ้าคุณผู้ชมใช้ตั๋วในการสุ่มเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องใช้ตั๋วจำนวน200 ใบนะครับในการการันตี4ดาวนะฮะแต่ถ้าหากใช้เพชรเนี่ยก็จะใช้ 10,000 เพชรนะครับก็จะสามารถที่จะการันตี4ดาวนะครับโอ้โหแม่งการันตี <laughs> มันใช้เยอะอย่างวะลองดูเลยแล้วกันนะครับ ป่ะ let's go ลองดู10ใบวันเดือนปีฮึบไป10ใบ มา <laughs> วันนี้ขอดูแอนิเมชันหน่อยนะกันนะโอ้ <laughs> อันนี้คือเกลือใช่ป่าวะ เกลือจัดเลยโอ้โหโอ้โหอันนี้คือโคตรเกลือนะครับไปออกก่อนสุ่มใหม่10ครั้ง ป่ะ ไหนลองดูดิ วันเดือนปีฮึบ โอ้โห <laughs> มันไม่มีของม่วงเลยเหรอ เป็นยังไงโหแต่ละอย่างอยากจะร้องไห้หรือว่ามันต้องเปิดทีละอันวะ ลองสุ่มสัก10 ครั้งแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้4ดาวเนี่ยผมจะทำการ สุ่มทีละอันแล้วนะมาอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับไป let's go ฮึบไป ไปไป4ดาว4ดาวต้องมา4อะไรวะ โอ้โหคุณผู้ชมแม่งโคตรเกลือเลยว่ะ อันนี้บอกได้เลยว่าเกลือแกงจริงๆเดี๋ยวผมสุ่มทีละอันดีกว่าว่ะแม่งเอ้ยสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งทีละอันไปโอ้โห เป็นยังไงเล่าสีทอง ขอสีม่วงหน่อยเถอะเพื่อนเดี๋ยวผมจะตัดไปจนถึงสีม่วงเลยแล้วกันนะครับถ้ามันมีนะ เฮ้ยสีทองมารัวๆมา เริ่มมาครับเริ่มมาอันนี้บอกได้เลยว่าเริ่มมาแล้ว ผมขอ4ดาวสักอันดิ สักอันนะเพื่อนสักอันโอ้โหแต่ว่าของทองมารวมเหมือนกันนะเนี่ย ชุดเกราะไม่เอาดิเอาของม่วงอ่ะขอของม่วงอ่ะเพื่อน บอกเลยว่าอันนี้ต้องมาแล้วนะครับผมไม่รู้จะใช้วิธีการไหนในการเปิดมันแล้ว <laughs> เปิดมาโอ้โห หรือว่าการเปิดทีละอันแม่งก็ไม่เกี่ยววะ <laughs> แม่งเอ้ย มโนล้วนๆมโนล้วนๆเลย มาของทองไป ชิปหายแล้วคุณผู้ชมเหลือ3ใบ บอกไว้เลยนะ โอ้ค้อนมีเป็นล้านอันละเพื่อนอันสุดท้ายนะเพื่อนอันสุดท้าย ขอของม่วง โอ้ไม่มาว่ะ แม่งไม่มาจริงคุณผู้ชมโอ้ช่างมึงละ มาที่สุ่มสัตว์กันบ้างแล้วกันนะครับเท่าที่ลองเมื่อกี้นะครับสุ่มทีละอันก็ไม่ต่างกันนะเกลือเท่ากันนะ <laughs> แม่งเอ้ยสงสัยต้องกดตรงเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เหลี่ยมด้านซ้ายนะครับไปเหลี่ยมกดที่เหลี่ยมกดที่เหลี่ยมอีกกดที่เหลี่ยมไปมา ผมยังไม่เคยเปิดตรงนี้เลยว่ะ เฮ้ย โอ้โหของทองเหรอ ไม่มีของม่วงเหรอโอ้โหเปิด10ใบใหม่แล้วกันเพื่อนเปิดอีกทีไปกดที่เหลี่ยมเหลี่ยมไปดิมันจะเป็นยังไงของม่วงก็ โอ้ มันช่างเป็นอะไรที่ น่าอดสูยิ่งนักว่า เหลี่ยมเดียวในนี้คือเหลี่ยมมึงแล้วล่ะ <laughs> ไปสุ่ม10ทีจะเป็นอะไรไป60ใบดูดิว่าจะได้ม่วงสักตัวปะเนี่ยโอ้ แม่งเอ้ย โอ้โห อะไรจะเปิดยากขนาดนั้นวะแล้วก็เปิดอีก10ทีสีม่วงสีโอ้ วัด งึดเลยเนี่ย งึดเลย <laughs> นี่ว่ามันเป็นเกลือทะเลแล้วล่ะนะ แล้วจะเป็นเกลือท้องทะเลนะครับแบบนี้มาดิขอหน่อย เฮ้ยอันนี้คืออะไร เฮ้ยมาว่ะผมมาว่ะเพื่อนเป็นอะไรอ่ะ เป็นเจ้า ตัวอะไรวะมาดิสีม่วงมาล่ะสีม่วงอะดิ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้อึ๊บอะไรวะ ตัวอะไรวะศิลากูลแม่นึกว่าจะเป็นตัวอะไรโหดไหมตัวเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เอาไว้โกนเหลืออีก10ครั้งสุดท้ายว่ะคุณผู้ชมมันจะมาไหม ไปวันเดือนปีฮึบอึบเอ้ย อะไรได้เปล่าไม่มาว่ะถ้าไม่มีแอนิเมชันนี่แสดงว่าไม่มาโอ้โหแต่ว่ารอบนี้ได้ตัว3ดาวหลายอันถือว่าก็ เกลือว่ะ โอ้โหไม่ไหวแล้วกู ไม่ไหวแล้วแต่หนึ่งอันสุ่มไปเปิดมา หน่อย มาหน่อยเพื่อนมาโอ้เห็นแบบนี้ก็ภูมิใจนะ ภูมิใจโอ้โหคุณผู้ชมสรุปว่าอุปกรณ์ ต่างๆไม่มี4ดาวออกสักอันนะครับแล้วก็ สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีแค่มีออก4ดาวแค่ตัวเดียวนะครับว่ะซึ่งมันเป็นตัวซ้ำด้วยนะผมมีแล้วตัวหนึ่งด้วยนะเนี่ยออกตัวไหนไม่ออกออกตัวซ้ำด้วยคุณผู้ชมแม่จบเลยทีนี้ก็น่าจะได้เห็นความเกลือกันไปแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ <laughs> ไม่ได้จับ4ดง4ดาวกับเขาเลยนะสำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็ต้องเล่นตามยถากรรมแบบนี้ต่อเนื่องไปก่อนแล้วกันนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเด้อพี่น้องวันนี้ผมขอตัวไปฟอกไตก่อนแล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ